ก็หม้อหุงข้าวแล้วมันก็มีหม้อในที่เอาไปล้างนั่นน่ะ
ข้างใน
หม้อข้างใน
อ๋ อ อืม
เราก็เลยบอกว่า
สเตชัน
เราก็เลยบอกว่าจะไปเห็นได้ยังไงล่ะตัวเองขนไปหมดแม้แต่ผงชูรสห่อเดียวก็จะขนไปหมดทุกอย่าง
อ่า
เข้าไปดูในห้องไม่มีอะไรเหลือสักอย่าง
อ่า
อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสองวันผมจะมา
อืม
มาทำไมมาเอาหม้อใน
อ้าว
เอาหม้อคืน
<laughs> มันจะมาหม้อเดียวนี่นะ
เออมาเอาหม้อในมันบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาบอกก็เรื่องของเองจะมาเอาก็มาเอา
โอ้
เราจะไปหาตรงไหนให้ล่ะ
อืม
จะไปรู้มาแล้วก็มาหาเอาตัวหม้อในมัน
เอาแล้วป้าซอติดแล้วทีนี้
โอ
เออ้
ย
เอาแล้วป้าซอเอาแล้ว
เออแล้วก็ถามว่าแล้ว
โดนไม่โดนนะ
แล้วตรง
ไม่หายจะยังไงต่อหาไม่เจอเนี่ย
ที่ ตรงที่ล้างชามน่ะป้าซอเห็นไหมบอกว่าไม่เห็นทั้งนั้นไม่เห็นอะไรเลย
อ่า
หาหม้อ
อืม
ป้าซอบอกเล่าเรื่องหม้อให้ฟัง
บอกว่าเดี๋ยวสองวันจะมา
เอาแล้วครับป้าซอจะเหมือนแอดมานาไหมเนี่ยนะฮะ
มาเอาหม้อในมัน
โอ้
อืม
บอกว่าตามสบายอยากมาก็มาเถอะ
อ่ะนะ
มันบอกว่าตอนนี้มันอยู่เขมราชเดี๋ยวมันมามันบอก
อืม
<laughs>
<laughs>
โอ้ยจะขยันมา
จีซอนตามหาหม้อใน
แล้วแล้ว
แท้
หม้อหุงข้าวนะคะ
ไอ้แล้ว แล้ว ไอ้มันชื่ออะไรนะ
ได้ยินข่าวว่า
เขมราช
อ่ะ
อืม
จีซอน
ต้น
จีซอนไปไป
ต้นเอาไปซื้อป่าหม้อน่ะ
โอ้ยหม้อผมก็มี
ไปเอา
เอาเหรอ
ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไปวันไหนไม่รู้แต่ว่าไปประมาณสิบสี่สิบห้าแล้วเนาะ
ผู้พิทักษ์หมอเอา
อืม
ครึ่งเดือนแล้ว
ผู้พิทักษ์สวัสดีครับ
ครึ่งเดือนแล้ว
สวัสดีครับพี่พัด
เออไปครึ่งเดือนแล้วเพิ่งมาถามหาหม้อใน
ใช่เพิ่งจะโทรมาสงสัยจะหุงข้าว
โอ้เพิ่งมา
แล้วป้าซอก็ไปดู
สงสัย
แล้วไปกินข้าวไหนตั้งเป็นเดือนแล้วไปหาหม้อให้ตัวเอง
ที่กระท่อมเขาแล้วไม่เจออย่างนี้เหรอคะ
ตอนมันไปนะเราไปดูเพราะว่าเราเคยบอกมันบอกว่าก่อนจะไปนะเอาขยะไปทิ้งให้เขาด้วยนะเพราะว่า
ให้เจอ อืม
อืม
ไป งวดก่อนขยะเต็มห้องเลยเราก็เลยบอกว่าก่อนจะกลับก่อนจะรื้อของรื้ออะไรน่ะขนขยะเอาไปทิ้งให้เขาด้วยนะ
อ๋อ อืม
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 แล้วมันมันไปปุ๊บ ก็ขนไปหมดแล้วเราก็เลยเข้าไปดู
อืม
ขยะก็ไม่มีบอกเออดีจังเลยงานนี้ไม่มีขยะ
เออ
อืม
เออ
อืม
เก็บเก็บบ้าน
เก็บ
เก็บ
เรียบร้อย
หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยก็จะ
บ้านเรียบร้อยเลย
ขยะเอาเก็บไปด้วย
เออดีนะมันก็พูดได้อยู่
เอาหม้อหุงข้าวเอาหม้อหุงข้าวตัวเองไปด้วย
หม้อหุงข้าวก็ไปมันที่ของมันนะเนาะเอาไปหมดทุกอย่างเลย
อืม
อืมแต่ที่ไม่ได้เอาไปก็คือหม้อในไฟฟ้าหม้อในหม้อหุงข้าว
หม้อในมัน มัน
หม้อไหนมัน
มันเพิ่งจะรู้ตัวหม้อในหาย
เออแล้วแล้วเวลามันไปอยู่มันไปกินข้าวไหนอะงั้น
มันบอกอยู่กับน้าอยู่กับน้าเขา
เดี๋ยวเพิ่งหุง
อืม
อืม
ไม่ได้หุงเพิ่งนึกอยากจะหุง
ไม่ได้หุงเพิ่งสงสัยจะมีข้าวมีอะไรไปสงสัยอยากกินข้าวเจ้า
อืม อ
อืม
ก็เลยหุง
ืม
แล้วจะกลับมาตามหาหม้อในอีก
ก็เลยหาหม้อในไม่เจอ
ก็มันบอกว่าสองวันมันจะมาถามว่าจะมาทำไมมาหาหม้อใน
มาหาหม้อไหน้
โอ ย
ซื้อใหม่ดีกว่ามั้งเพราะว่าค่า
ค่ารถไปอีก
เออ
รถ
หลายพันน่ะ
นี่มีคนบอกว่าไปซื้อของถมกันดีกว่า
ค่ารถแพง ค่ารถแพง
มันคงอยากมา
เออ
กว่านะ
ด้วยแหละ มันก็คงอยากมา
ค่า ค่ารถแพงกว่าซื้อ
อืม
มาอีก
หม้อใหม่นะ
ไม่ไม่ก็คงอยากมานั่นแหละ
เออ
จะมาอีก
ไม่เออแล้วก็ถามว่าจะมาแล้วมึงจะอยู่ไหน
อืม
แล้วมันก็หัวเราะแล้วมันก็วางบอกว่า
สงสัยสงสัยจีซอนคิดถึงปะซอหรือเปล่า
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะ
น่า
ทำกับข้าวไม่อร่อยเนาะ
ไม่เห็นแน่นะ แล้วว่าอ้าวแล้วจะโกหกเองทำไมล่ะจ๊ะเห็นเห็นก็บอกว่าเห็นดิเออ
อืม
เห็นก็จะทำยังไงได้ก็มาเอาสิถ้ามันเห็นน่ะนี่มันไม่เห็น
อืม
อืม
ไม่เห็นได้ทำไงเนาะใจหาได้ไงเนาะเออก็มันไม่เห็นอะไรเลย
เออไม่เห็นจะให้ทำงานมันก็ไปแจ้งสิ ขนาดโทรศัพท์หายจะไปแจ้งตำรวจจะมาจับเลย
พี่ว่านาน
พี่มนา
งานเข้าเลย
ก็บอกว่าอะไรนะ ยูทูบเบอร์นี่แหละทำเขารู้ว่ามันเขาบอ
เอ้า
อืม
กว่ารู้ว่าคนบ้ายังจะแกล้งคนบ้ายังเอาของคนบ้าอีกผมไม่ยอมนะ
เอ้า เออเอา
ผมไม่ยอมนะ
ไม่วันนั้นเนี่ย
เออ
ผมจะแจ้งความไม่ได้เลย
เออ
มันฝากให้ถ่ายคลิปให้พอถ่ายคลิปให้มันแล้วโทรศัพท์มันน่ะคืนให้มันไปแล้ว
อืม
พอคืนให้ไปแล้วมันบอกว่าไม่ให้ยังไม่ให้มันคืน
ผมไม่ยอมนะ
อ้าวนั่น
บอกว่าผมจะแกล้งมันเอาโทรศัพท์
อืม
มันมีอยู่สองคน
มันไป
เออเอา
เท่านั้น พี่มานากับตุ้มตามนี่แหละ
เอา
โน่นสวยชิบหายเลย
เอา
เออ แต่เราไม่ได้บอกให้ตุ้มตามรู้
จะแกล้ง
อืม
เพราะมันเห็น
อืม
พี่ไม่ไปเอาเมาส์ก่อน
ซะก่อน
พอดีมันหาเจอผมไม่รอดแต่รอบ
อืม
เออ
นี้ป้าซอจะรอดไหมหาหม้อเขาไม่เจอตอนเนี้ย
เออ เอาแล้วงานนี้
เอาแล้วมาสอบ
เอาแล้ว
ป้าซอไม่รอดนะครับ
สวยแล้วเตรียมขึ้นโรงพักเลย
หามาให้มันเลยนะ
ป้าซอไม่รอดแน่นอนนะงานนี้
น่ะเนี่ยผมเนี่ยรอดไปมันถ้าหาหมอมือถือไม่เจอผมซวยเลย
สงสัยป้าซอจะต้องติดคุกกันมันเสียเท่าไหร่ไม่รู้ค่าหม้อในเนี่ย
กล้ามหน่อย
โอ้ยกูลืม
ฮะ
อยู่ดีๆก็มาถามหาหม้อใน
แก้มา เออ
เออ
แจ้งความแน่ป้าซอถ้าหาไม่เจอ
มันคงถามผิดคนมันคงถามถูกคนเพราะว่าป้าซอทำกับข้าวไง
อ่า
ใช่แล้วมันก็เอามาทิ้งไว้
เออ
เออ
ให้เราล้างตลอดไง
ทิ้งให้
นั่น
และครั้งนั้นเรารู้ว่าเป็นหม้อมันเราก็ไม่ล้าง
ล้างอยู่ต่างหาก เออ
เออ
เพราะว่าเราเคยล้างให้มันแล้วมันบอกว่าตอนสงกรานต์น่ะ
มันรู้มันรู้เลยนะว่าต้องถามป้าซอ
ตอนตรงสงกรานต์น่ะเชื่อ
อืม
เออ
ไหมเรากลับมาน่ะถ้วยชามเต็มไปหมดเลย
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครเราก็เก็บล้างพอเราล้างเสร็จมันบอกว่าของมันอ้าวแล้วของมึงทำไมมึงไม่ล้างล่ะมึงทิ้งไว้ให้กูล้างให้มึงยังไงล่ะเนี่ยพอกูล้างก็เป็นของมึงตอนนั้นทำไมมึงมาเราก็ว่าทิ้งไว้
อ่ะ
นี่แหละนี่
ตั้งแต่ตอนกระแทกจน
นี่แหละเขา
แหละ
แหงหมด
เรียกว่าอยู่ด้วยกันนานก็จะทะเลาะกันแบบนี้แหละ
เออ
มันรู้เลยว่าต้องอยู่กับป้าซอแน่นอนเอาละทีนี้
พอเรา เออ เขาบอกว่าของพี่นานาเขาของใครก็ไม่รู้แต่กูกูล้างให้หมดแล้ว
อืม
แล้วตั้งหลายวันน่ะทำไมไม่ล้าง เออพอกูมาก็มาถามหาว่าเห็นชามหรือเปล่า แล้วคิดว่าใครจะล้างตัวเองยังไม่ล้างของตัวเอง แล้วเราเห็นแล้วเรารำคาญเราเก็บล้างหมดเลยของใครก็
เออ
แล้วก็ให้มาหาเอา บอกว่าต่อไปน่ะอย่าเอามาทิ้งไว้นะล้างเองเลย
อ่อนไม่ออก
อืมถ้าจีซอนได้ดูคลิป
เออออน
เอาแล้ว
แล้วจะทำยัง
ไม่ออก
เอาแล้วป้าซอทีนี้
ไงเนี่ยนะ
หน้าซอของขึ้นแล้วนะ
เดือดร้อนแน่นอน
เออ
สองวันจะมา
เอาไง
ไม่ออกไงนะ
แล้วอยากมาก็มา
เอาไง
ชอบอะไรเขาเนี่ย
เถอะมาหาหม้ออ่ะ
อ
เออ
อ้าวเฮ้ยทรมาน
ืม
อืม
จังเลย
โดนซะบ้างแล้ว
โดนทำไมเนี่ยไล่เขาอีกเนี่ย
โดนจะบ้างอ่ะนะท่านท่าน
ฮะ
พี่หาอะไรล่ะ
อ่า ดื้อดื้อนักตะกร้อข้อปากเลยนะ
ขนมขนม
แล้วตกลงจะแจ้งความจับป้าใช่ไหมเรื่องหม้อหายเนี่ย
ขนมนี่เนี่ย
ใช่มาแจ้งเถอะ
ป้าซอขโมย
สวัสดีครับพี่วันชัยขวัญ
ตกลงวันนี้วันนี้ขายข้าวได้กี่ชามครับ
ขายข้าวได้สิบกล่องเอง
สิบกล่องเองเดี๋ยวมาเจอเรื่องปวดหัวอีก
ไป เราไปกินข้าวเย็นกับป้าซอกันดีกว่า
เช้าเย็นก็ดีครับ
เอาแล้วครับทีนี้
มาเจอเรื่องปวดหัว
ยังอยู่ใช่ไหม
ป้าซอ
อีกเออ
ข้าวยังมีอยู่ใช่ไหมครับป้าซอ
เอาแล้วป้าซอที่เจอเจอเจอศึกหนักเลย
เดี๋ยวหนูไปกินข้าวเย็นด้วยเดี๋ยวนี้เลยนะ
บิกกี้ก็โดนนะ
จ้า
โอเค
วันนี้นะ
พี่ก็โดนแล้วนั่น
วันนี้โดนตะกร้อเข้าปากวันนี้
อืม
อืม
ไล่เขา
บิกกี้ทรมานมากเลยนะ
อ้อนอยากเอาออกเนี่ย
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเรื่องหม้อครับวันนี้
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ไงบ้างครับเรื่องหม้อ
คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
สิ่งที่เขาย้ายของ
แล้วก็ตก
ฝาก
อย่าลืม
ตกตกใจ
ติดตาม
กดไลค์กดแชร์
มาเลย
จีซอนนะ
กดติดตามให้กับทีซี
เราก็นึกว่ามันมีปัญหาอะไร
Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ป้าแต๋วนะครับ
ไม่ใช่เห็นหม้อ